วันนี้เดี๋ยว บางคนก็ไปเที่ยวบางคนก็ไป ทำบุญนะ นึกถึงพ่อหลวง ก่อนไปก็เตรียมพร้อมหน่อยเวลาขับรถบางทีขับรถมากแล้ว เราปวดนะเราเจอผนังอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย นะส่วนบนไม่ยากลองลองขยับสะบักดูนี่อาจารย์เคยทำให้ให้ดูแล้วเนี่ยอย่างงี้นะเหมือนเราวิดพื้นน่ะ อย่างเงี้ยยืนดีๆอย่างเงี้ย เนี่ย วิดพื้น วิดพื้น แต่วิดผนังแทนอ่ะอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยอืม ถ้าเราวิดอย่างนี้ก็ก็เป็นการบริหารสะบักเหมือนกันนะอย่างนี้นะช้าๆนะหนึ่งอันนี้ก็วิดพื้นก่อนนะ สองอันนี้คือต้นแขนสามให้ให้ให้สะบักมาชนกัน สี่ ห้า นี่ไหมงอแขนนิดนึงนะหก เจ็ดอ่า แปด เก้า สิบอ่าแล้วคราวนี้ลองผลักสะบักสิ แอนอกหนึ่งนี่นะโอ้โหตึงมากสอง อันนี้แขนตรงนะสาม สี่ ให้สากชนกันห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โหสิบอ่าเราก็เลื่อนมือลงมาอย่างนี้นะเราลองก้าวขาเข้าไปข้างหนึ่ง ขาที่มันเหยียบคันเร่งเนี่ยคือขานี้เราก็ก้าวขานี้ออกมานะอย่างนี้นะ ให้มันตรงๆนะไม่ต้องเปิดส้นเท้านะ ลองงอขาลงไปอย่างนี้ส้นเท้าติดพื้นนะงอขาข้างหน้าขาที่มันเป็นขา ไม่ใช่ขาเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเนี่ยอืมนี่อย่างนี้ แอนแอนก้นเข้าไปด้วย มันตึงยังตึงเราก็ค้างไว้ อย่างนี้นะเห็นไหม งอเข้าไปดิเอออย่างนี้ อืม นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จะตึงน่องมากนะนี่ก็ค่อยๆยืดไป จับให้ดีๆนะ ยังเดี๋ยวล้มโอ้โหตึงน่องดึงน่องขวานะครับ แล้วก็ยืดยืดยืดเข่าซ้ายด้วยอ่ะลองใหม่ดิเปลี่ยนขาอย่างนี้บ้างฝั่งนี้ตึงไหมลองดูสิ อันนี้เป็นการยืดยืดน่องแบบเบสิกมากนะ ยืดบ่อยๆถ้าเบสิกเนี่ยดีนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้จะไม่ตึงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ขาซ้ายมากมันก็จะไม่ตึงมาก เห็นไหมอย่าเปิดส้นนะเปิดส้นผิดเลยอย่างนี้ อืม ก็ยืดขาขวาเนี่ย มากนิดหนึ่ง นะอย่างนี้นะ เนี่ยยืดยืดไปสามสี่ทีเนี่ยนับไว้เนี่ยรู้สึกหย่อนแล้ว นะแล้วเราก็เอาลอง เหยียบกะลาอาจารย์ก็มีกะลาอาจารย์ก็จะเหยียบกะลาได้อย่างนี้ ก็เอาส้นแตะพื้นก่อนจับไว้ด้วยอันนี้คือเหยียบประจำไงแล้วเราเหยียบเราก็ยืนคุยไปยืนดูทีวียืนดูโทรศัพท์ไปก็ได้ อย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ตึงแล้วเพราะว่าเพราะว่าเราเหยียบบ่อย ฮะ พอเราเหยียบเสร็จแล้วเราดูที่ว่าเค้นตรงส้นดิ โอ้โหนี่ตรงส้นเนี่ยตรงที่มันชอบเป็น คือส้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอันเนี้ย หินปูนที่มันมาค้างอยู่ตรงส้นเท้าเนี่ยเพราะว่ามันการไหลเวียนกลับไม่ดีแล้วก็คึงอย่างเงี้ย นะคึงบิดอย่างเงี้ยเห็นไหม ลองโยกดูอันนี้จะขย่งนิดนึงอันเนี้ยถ้าถ้าแถวแถวตรงเนินเนินฝ่าเท้าเนี่ยจะเป็นการนวดให้มันสะท้อนมาที่บ่า อย่างนี้นะเนี่ยต้องขย่งนิดนึงนะจับดีๆนะไม่งั้น อืมมันจะเจ็บมากอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆทุกวันอาจารย์ก็ทำทุกวันก่อนทำคนไข้ นะ เราก็ช่วงเช้าๆแต่วันนี้เดี๋ยวจะไป พักวันนี้คลินิกปิดเราก็ต้องต้องเตรียมพร้อมมันไม่มีวันหยุดนะการเตรียมพร้อมร่างกายนี่ ไม่มีวันหยุดเราก็ค่อยๆอ่ะส้นเท้าอย่างเงี้ย เราจะคึงตรง เนินฝ่าเท้าเนี่ยบิดนิดนึง นะย่ำย่ำ ย่ำแบบโยกตัวนะให้ลงน้ำหนักนะ เวลาเรานวดจับดีๆแล้วมันจะรู้สึกว่าเออมันสบายเท้ามันก็จะ เหยียบขับรถอะไรสบายไม่ต้องไปให้มันสะสมไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นตึงน่องแล้วอะไรเงี้ยเราก็นวดทั่วๆเห็นไหม ได้หมดเลยนะ เนี่ย โอ้โห อือหือเนี่ยมันจะคลายแล้วพอมันคลายมันก็จะโล่งหน่อยหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย อาจารย์ก็ทำประจำ นะเดี๋ยวมาดูตัวนี้หนึ่งเวลามันปวดบางทีมันก็มีใช้ตัวนี้ด้วย มีของ ทดสอบคนไข้เราก็เอามาใช้บ้างนี่อันนี้ใช้ดีมาก เวลาขับรถมันจะเมื่อย ช่วยได้ช่วยได้เยอะ เราก็ทา ก็คือไม่มีใครนวดให้ก็พึ่งพวกนี้นะ ตรงบ่าเนี่ยรับรองขับไปนี่ร้อนตลอดเลย นะ อันนี้ก็ให้คนไข้ลองนะก็ ขอหน่อยก็แล้วกันเพราะมัน มันก็ร้อนดีนะ แฟนก็ใช้นะ ปวดบ่าประจำก็ต้องใช้อันนี้ นะแล้วก็ตรงนี้เลยที่เป็นปัญหาของอาจารย์ก็คือตรง ไอ้เนี้ย เราเรียกว่า ทาตรงเนี้ยนะเนี่ย ก็ถึงถึงส้นเท้าด้วย มันจะไม่เจ็บเลยก็แปลกดีเหมือนกันนะ เนี่ยหลังจากที่เหยียบแล้วนะ ทำคนไข้ได้เลย เอาแค่ตรงน่องนะก็กับส้นเท้าเพราะข้างนี้รู้สึกว่าเกร็งเท้าตลอด มันจะร้อนดีนะครีมลำไยอ่ะก็ใช้ได้ เราก็พยายาม ดูแลไปมันไม่หายนะฮะพวกนี้เพราะว่าเราใช้งานมันมากแต่ คนไข้ถ้าถามว่ามันจะหายมันไม่หายนะแต่เราควบคุมมันได้แล้วเราก็ดูแลมันอย่าใช้ อย่าใช้แต่งานร่างกายร่างกายมีชีวิตทุกส่วนนะครับทุกนิ้วทุกอะไรเนี่ยเวลาเรานวดเวลาอะไรเนี่ยเราก็บอกว่าอย่า อย่าให้มันเจ็บหน้าอะไรมันก็เรียนรู้รับรู้ได้นะเขาเรียนรู้ที่จะผิดเช่นเขาอยู่ในท่านี้เขานึกว่าท่านี้มันถูกเราก็เรียนรู้เข้าใหม่นะเราอาจจะหมุนออกไปเพราะบางทีเราทำแต่งานอย่างเงี้ยอยู่ในท่าเขาเรียกว่าท่าท่าใดท่าหนึ่งเราเรียกว่าท่า flex extend อย่างเงี้ยก้มอย่างเดียว มันก็จะปวดตึงเพราะเขาเรียนรู้ว่าท่านี้คือท่าถูก เราก็บอกร่างกายว่าเออหมุนออกไปหน่อยนะหมุนอย่างนี้นะ กรรเชียงนะทุกเช้าเออยืดมันนะอะไรเงี้ยก็บอกเขาด้วยนะฮะเพราะทุกส่วนของร่างกายถ้าเรามีสติมีมันมีชีวิตหมดทุกส่วนเลยนะไม่ใช่มีหนึ่งชีวิตอย่างเดียวทุกส่วนจะมีชีวิตก็บอกเขาแล้วก็ดูแลเขาไปนะครับให้อยู่กับเรานานๆจะได้ไม่เจ็บป่วย นะครับกดแชร์ได้นะมีความสุขกับวันหยุด